การสะสมเพื่อความสุขนักสะสมควรศึกษาข้อมูลก่อนการสะสมนะครับ ธนบัตรแบบนี้นะครับ มีคนขาย แปดพัน บาทครับ เรื่องจริงครับ แปดพัน บาทจริงๆ แต่ไม่ใช่ฉบับนี้นะครับ เป็นอย่างไร ไม่ใช่แบงค์ตลกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กับความสุขใจสไตล์คนสะสมทรัพย์ เชิญครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมและท่านผู้ชมทุกท่าน ผมวรชิตมือใหม่สะสมทรัพย์ครับ แบงค์แปดสิบบาทใบนี้นะครับ มีความสวยงามอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องด้วยว่าจำนวนการผลิตนั้นมีน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแบงค์ใบนี้ชนิดราคา แปดสิบบาทเนี่ยใบนี้เป็นแบงค์ที่ระลึกนะครับ ผลิตมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ซึ่งเป็นปีที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ บรมราชินีนาถนะครับ ครบ แปดสิบ พรรษานะครับ ปีนั้นก็เลยออกธนบัตรที่ระลึกมานะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีความสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็จำนวนการผลิตที่มีน้อยด้วยนะครับ แบบลายเซ็นนะครับ บนธนบัตรจะมีแค่แบบเดียวนะครับ ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยจะเป็นคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองนะครับ ส่วนผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นคุณประสานไตรรัตน์วรกุลนะครับ จำนวนการผลิตนะครับ จะเริ่มที่หมวด เก้า คิว นะครับ Q ก็คือหมายถึง Queen นะครับ ตัวอักษรภาษาไทยก็จะเป็นทอธงนะครับ แต่ว่าจำนวนการผลิตจะมีแค่ ศูนย์จุดสอง หมวด ศูนย์จุดสอง หมวดหมายความว่าในหนึ่งหมวดธนบัตรนะครับ ตัวเลขตรงนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด หลักนะครับ ถ้า เจ็ด หลักในหนึ่งหมวดธนบัตรก็จะมีทั้งหมด สิบ ล้านฉบับใช่ไหมครับ แต่ว่าธนบัตรธนบัตรรุ่นนี้นะครับ พิมพ์มาแค่ ศูนย์จุดสอง หมายความว่ามีแค่สองล้านฉบับนะครับ ก็คือว่าตัวเลขตรงนี้จะขึ้นด้วย แปด นะครับ แล้วก็ขึ้นต้นด้วย เก้า จะมีแค่นั้นนะครับ ก็คือตั้งแต่ แปด ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ กับ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อย เท่ากับว่ามีแค่เพียง สอง ล้านฉบับนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งหมวดที่เป็นเป็นหมวดพิเศษนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น เก้า แล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษตรงนี้จะเป็นตัว S นะครับ ส่วนตัวอักษรภาษาไทยตรงนี้จากทอธงจะเป็นพอพานนะครับ ซึ่งจะมีจำนวนการผลิตที่น้อยมากเลยนะครับ สำหรับเรื่องราคาซื้อขายนะ ตอนนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าเห็นแล้วจะตกใจเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ ที่ผมมีอยู่เนี่ย ก็จะราคาตั้งแต่ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นเลขธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับ แล้วก็ <coughs> ธนบัตรเนี่ยจะมาพร้อมกับปกธนบัตรแบบนี้นะครับ ปกธนบัตรก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือมาคู่กันโดยที่เขาจะเอาธนบัตรเนี่ยใส่ไว้ข้างในปกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ข้างในนี้ แต่ว่าธนบัตรเนี่ยจะไม่ได้ ไม่ได้ใส่ซองแก้วพลาสติกเพื่อกัน การเลอะอะไรนะครับ ถ้าใครเก็บไว้นานๆก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ว่าอาจจะติดกับตัวปกธนบัตรได้ที่เป็นพลาสติกตรงนี้นะครับ ควรจะเอามาหาซองพลาสติกที่เป็นซองแก้วแบบนี้นะครับ ใส่ไปก่อนแล้วก็ค่อยเอาใส่ข้างไปข้างในปกธนบัตรนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ปกธนบัตรนะครับ ก็จะมีอันนี้ผมได้มาแบบชำรุดก็เลย อันนี้จะราคาถูกนิดนึงนะครับ การราคาซื้อขายก็จะขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของธนบัตรด้วยนะครับ เมื่อกี้ค้างกันอยู่ที่แบบธรรมดานะครับ ก็คือ ตัวเลขธรรมดาไม่ได้มีความพิเศษนะครับ ก็คือ หกร้อยถึงแปดร้อย บาท แต่ถ้าเป็นตัวเลขพิเศษอย่างเช่น ก้าวหน้าก้าวหลังนะครับ ก็คือเป็นตัวเก้าข้างหน้าแล้วก็เก้าข้างท้ายตรงนี้นะครับ ก็จะราคาตั้งแต่ แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เท่าที่เห็นมาขึ้นอยู่กับว่ามีจำนวนเลขเก้าเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นหมวดที่ผมบอกนะ หมวดพิเศษก็คือ เก้า ตัว S ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวตรงนี้เป็น พอพานนะครับ ผมเห็นราคาในกลุ่มสะสม Facebook นะครับ ที่เขาประกาศขายก็คือ แปดพัน บาทครับ แปดพัน บาทนะครับ ใบนี้ แต่เป็นหมวดนะครับ หมวดตัวนี้ เก้า เก้า S แล้วก็พอพานนะครับ ผมเห็นราคาแล้วผมยังตกใจเลยนะครับ แต่ว่า ถามจากกลุ่มเพื่อนนักสะสมด้วยกันนะครับ ก็บอกว่า เป็นธนบัตรที่หายากจริงๆนะครับ คือผลิตมาน้อยนะครับ เพราะว่าหมวด S พอพานเนี่ยก็คือจะเป็น หมวดพิเศษที่แบบว่าธนบัตรมีการชำรุดแล้วก็พิมพ์ขึ้นมาทดแทนนะครับ ถ้าชำรุดน้อยก็พิมพ์น้อย นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของราคาที่สูงนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรที่ตัวเลขสวยๆ เป็นตัวเลขตองนะครับ ก็จะยิ่งสูงอาจจะสูงมากกว่านี้นะครับ อย่างถ้าเป็นแบบเก้าทั้งหมดเลยนะครับ ก็ราคาเป็นหลักหลายหมื่นเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากกันเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะซื้อก็ ไปลองหาซื้อกันได้ในกลุ่มสะสมนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ที่บอกนะครับ ช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แบบธรรมดาก็จะอยู่ที่ หกร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขสวยหน่อยก็อาจจะอยู่ที่ แปดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือถ้าเป็นแบบหมวด S พอเลยนะครับ ที่ผมเห็นมาก็คือเขาประกาศขายอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพธนบัตรด้วยนะครับ ถ้า ธนบัตรสภาพสวยงามแต่ปก ลักษณะ เยินก็อาจจะ ราคาถูกลงมาหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าตัวธนบัตรถ้าเป็นแบบมือสองก็คืออคนที่มีสะสมไว้แล้วเอามาขายนะครับ นักสะสมที่เขามีแล้วเอามาขายเนี่ยก็อาจจะถูกลงมาหน่อยนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรนะครับ อยากจะพูดคุยก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ